เรามาดูนักบอลคนไหนที่นอกใจภรรยากันบ้างดีกว่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราก็เรียกว่าเป็นเรื่องของขอบสนามนะครับผมขอบสนามนอกสนามอะไรอย่างเงี้ยของเบลบอกว่าเรื่องเล่านอกสนามนะลุงยังไม่ตั้งชื่อเดี๋ยวค่อยตั้งกันคือมันมีเรื่องราวที่แบบว่ามันก็ดูถ้าถามว่าใครที่เจอเรื่องราวแบบนี้ก็คงไม่ได้ชื่นใจหรอกแต่เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบอลแต่มันก็เกิดขึ้นเพราะนักฟุตบอลไงก็เลยตัดสินใจว่าเอามาเล่าให้ฟังนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักบอลระดับโลกคนไหนนะที่แบบเคยแอบไปกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นเคยนอกใจแฟนตัวเองบ้างเอามาดูดีกว่าว่ามีใครกันบ้างดูซิว่าไอ้คนที่แบบดังๆที่เราที่เราชื่นชอบเนี่ยมันเคยนอกใจเมียมันไหมมาก็ต้องบอกก่อนเลยนะจ๊ะมาโอ้โหเรื่องราวเจ้าชู้นี่แบบมันมันทุกทุกชื่อทุกอาชีพเนาะผู้ชายผู้หญิงเป็นไปได้หมดอะเป็นไปได้หมดจริงๆเนาะโอ้ต้องยอมเขาแหละมามาดูคนแรกว่าจันจลุยจิบุฟฟอนคู่ต้องบอกเลยนะคนคนนี้คู่รักบางคู่พยายามมากที่จะรักษาชีวิตแต่งงานไว้ให้ได้โดยเฉพาะเมื่อเมื่อมีลูกๆแล้วมาเอี่ยวแต่หลายคนก็เริ่มไม่สนใจอะไรหนึ่งในนั้นก็คือจันจิลุยบุฟฟอนนะจ๊ะผู้รักษาประตูระดับตำนานของทีมชาติอิตาลีและทีมยูเวนตุสในปี สองพันสิบสี่ จันจิลุยและอาเลน่าภรรยาที่แต่งงานกันได้สามปีตัดสินใจเลิกกันโดยคาดว่าฝ่ายหญิงเป็นผู้ขอหย่าผู้รักษาประตูคนดังดังกล่าวซึ่งเป็นพ่อคนที่สองของลูกชายเธอแสดงว่าคนแรกก็ไม่ใช่อ่ะโอเคหลังจากพบว่าเอ่อข่าวตัวผู้ชายนอกใจเธอไปกุ๊กกิ๊กกับนักข่าวสาวทีวีอียาเลียดามิโกโอ้โหเฮ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็เข้าใจได้อืมอ่ะก็จบฉากความรักกันไปอีกคนนึงจากแบ็กซ้ายเอชลีโคนะจ๊ะโอ้โหหลายๆคนรู้จักนะเพราะว่าเป็นแบ็กซ้ายชาวอังกฤษแอชลีโคมีความสัมพันธ์มั่วซั่ว <laughs> ข้าวคุณเขียนได้สุดตีนอย่างเงี้ยมีความสัมพันธ์มั่วซั่วจนจนทำลายชีวิตแต่งงานของเขาในปี สองพันสิบ ก่อนหน้านั้นเขาสมรสกับเชอร์รี่แอนทวิดี้นักร้องชื่อดังของอังกฤษทำให้เขาทั้งคู่เป็นคู่รักที่ทรงอิทธิพลคู่หนึ่งเลยทีเดียวเพราะต่างเป็นซูเปอร์สตาร์ในสายอาชีพของตัวเองทว่าในการใช้ชีวิตร่วมกันถึงสี่ปีแอชลีย์ก็เริ่มออกลายพัวพันกับผู้หญิงไม่เลือกหน้าตั้งแต่นางแบบอย่างโคโคราลีโรบินฮูดเอ้ยขอไปจากขออนุญาตชื่อใหม่โคราลีโรบินสันคุดฮีลารวมถึงช่างทำผมแอมเมวสันและอื่นๆอื่นๆอื่นๆอีกมากมายแม่ <laughs> แม่หลังจากนั้นชีวิตคู่ทั้งสองก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าโชคดีที่หลังหย่ากันแอชลีย์ก็มีรักใหม่อย่างนางแบบสาวชาวอิตาเลียนชาลอนคูนูตอนนี้ลูกเขามีลูกกันสองคนและแอชลีย์คงไม่กล้าเจ้าชู้อีกแล้ววงเล็บมั้งนี่เอ้ยมันเป็นทุกอาชีพเออเขาก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นทุกอาชีพโอ้ยแม่ กองหลังในตำนาน ริโอเฟอร์ดินานด์เอาละโหคนนี้ฉันชอบเลยฉันชอบเลยฉันต้องต้องซื้อมานะเวลาเล่นมาสเตอร์ลีกในวินนิ่งไม่ได้เดี๋ยวมีกองหลังในตำนานอีกคนอังกฤษเขาได้รับชื่อเสียงชื่นชมอย่างมากในการวางตัวเป็นพ่อม่ายหลังจากภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีรีเบคก้าแอลลิสันเสียชีวิตไปโอ้โหขอแสดงความเสียใจในตอนนั้นด้วย หากก่อนหน้าที่ภรรยาเขาจะตายก็มีข่าวฉาวๆหนาหูมากมายว่าริโอเฟอร์ดินานด์ออกมาไม่ว่าจะเป็นคลิปหลุดในปี สองพันยี่สิบ หรือเรื่องราวที่พยายาม แอบพากิ๊กอย่างเทอร์รี่สตอรี่เข้าโรงแรมที่เก็บตัวตอนที่ไปเตะให้ทีมชาติอังกฤษโอ้โห แม่ เออเอาเลยเอาที่สบายใจเลยทุกคนเลยเอาที่สบายใจกันเลย กองหลังจอห์นเทอร์รี่เราจะพูดถึงนักฟุตบอลนอกใจเมียโดยไม่ถึงถึงจอห์นเทอร์รี่ในตำนานเชลซีและทีมชาติอังกฤษคนนี้คงไม่ได้เรื่องที่เขาแอบตีท้ายครัวเพื่อนร่วมทีม <laughs> เขาแอบตีท้ายครัวเพื่อนร่วมทีมมันดังกระฉ่อนตอนปี สองพันเก้า โดยวาเนซ่าพอตเลซอสตรีที่ตกเป็นข่าวร่วมกับจอห์น โอ้โหเป็นซึ่งเป็นแฟนสาวของเวนบิสเพื่อนร่วมทีมของเขาข่าวนี้ออกนอกจากทำให้ชีวิตคู่สั่นแล้วยังทำให้เขาหลุดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมชาติอังกฤษด้วย จอห์นเทอร์รี่เอา ต้องบอกเลยนะ ความไม่ใช่ความรักไม่เข้าใครออกใครนะแต่มันเป็นความ ม่วงความม่วงไม่เข้าใครออกใครจริง โอ้ยากมาก และอีกคนนึงจ้าแบ็คขวาไคล์ วอลเกอร์ภรรยาไม่ได้ ใจดีกันหมดไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะให้อภัยสามีที่แอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยอย่างอดีตภรรยาของไคล์ วอลเกอร์แบ็คซ้ายทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติอังกฤษอย่างแอนนี่คินเนอร์นางแบบและพิธีกรรายการทีวีตัดสินใจที่จะเดินทางออกจากชีวิต ของสามีนักฟุตบอลหนุ่มคนนี้หลังจับได้ว่าเขามีความสัมพันธ์กับนักแสดงทีวี เอ่อลอร่าบราวน์โดยเธอ เปลี่ยนสถานะใน อินสตาแกรม เป็นแม่ม่ายเดี่ยวลูกสามนั่นไง แล้วต้องบอกก่อนนะนักบอลนะเขาไม่ได้แบบไปมั่วขี้ๆนะแต่ละคนนี่คือแบบเด็ดดวงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันก็มันมันอยู่ที่ตัวเขาอยู่ในวงการไหนแล้วเขาจะเจอคนแบบนั้นนะเหมือนเราอะอย่างเราเราเดี๋ยวนี้เราก็จะเจอคนแบบนี้แบบนี้นี้อะลุงแบบเดินทางไปเจอเซลล์เจออะไรเงี้ยมันก็ต้องนะ เออ บางคนเออทำงานในโรงงานก็เจอคนในโรงงานอะไรเงี้ยก็ก็เข้าใจก็เข้าใจบางคนเจอในวัดแต่ก็ไม่ได้กับในวัดนะอ่ะ <laughs> โอเคนะเออ และอีกอีกคนนึงจ้าคนนี้แหมชื่อดังเหลือเกินกองกลางเวลูนี่นะจ๊ะแฟนแฟนบอล คงรู้ว่าในสนามนะเวลูนี่เป็นปีกซ้ายหัวร้อนและเก่งมากๆสูงปี๊ดเลยนะ ส่วนนอกสนามเขาเป็นหนึ่งในจอมเจ้าชู้แต่อย่างไรก็ตามโคลินแมคคูลินภรรยาและลูก สี่เอ่อและแม่ของลูกสี่ของเขาก็มีน้ำอดน้ำทนที่ยังจะอยู่กับเขาลือกันว่า เวลูนี่ชอบเที่ยวโสเภณีแบบมีเซ็กหมู่อีกด้วยมึงไปวันไหนบอกนะขอตามไปดูหน่อยเถอะ แม่ แต่บางคนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนว่าพวกเอ่อภรรยาของเวลูนี่เนี่ยเขาก็รับได้ถ้าใครถ้าเขารับได้เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาไง เออเข้าใจใช่ปะเออก็ก็เขารับได้เราก็เออก็ต้องเออก็เขารับได้ กองกลางเมซุตเออร์เออเมซุตเออร์ซิลอันนี้ผมไม่รู้จักเข้าไปด้วยเมซุตเออเมซุตนะจ๊ะเป็นนักฟุตบอลที่ได้ชื่อได้ที่ได้เชื่อใจได้เลยว่าอย่าปล่อยเขาอยู่ใกล้สาวๆอย่าปล่อยเด็ดขาด ในปี สองพันสิบสี่ มีข่าวว่าเขามีสัมพันธ์กับแฟนสาวของเพื่อนร่วมทีมชาติเยอรมันคริสคริสเตียนเลวโอ้โห แม้ว่าเมซุตจะไม่เคยออกมาอธิบายใดๆเกี่ยวกับข่าวนี้แต่แฟนสาวของเขาแมนดีคาริสโตไม่ยอมเสียเวลาที่จะลบรูปข่าวออกจากโซเชียลของเธอหลังจากที่ บอกลาเข้าไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหจริงไม่จริงก็ก็รู้กันแล้วเห็นไหมมันมันชัดอะ บอกมีแต่ข่าวเนี่ยมันไม่ได้โอ้โหนี่กูต้องกูต้องมาอ่านอะไรแบบนี้ด้วยเหรอมันแบบโอ้โหมันหดหู่นะมันเหมือนอ่าน <laughs> เอาพูดตรงๆเลยนะเหมือนอ่านเรื่องตัวเองอะใครมันจะอยากอ่านว่าอ่านข่าวด่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนี่กูอ่านมาเป็นกี่คนแล้ววะสิบสิบคนเลยมั้ง เอาละกองกลางขวาฟองริ ริเบรี ปีกขวา ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสฟองริเบรีมีอาชีพการงานที่รุ่งโรจน์ ทว่าเขาไม่เคยจริงใจและเออเขาไม่เคยจริงใจกับแฟนสาวของตัวเองในปี สองพันเก้า ที่เขาคบอยู่กับสาวสวยอย่างวาฮิบาที่เขารักมากถึงขั้นเปลี่ยนไปถือศาสนาอิสลามเพื่อได้แต่งงานกับเธอแต่วันหนึ่ง เขาก็ไปเที่ยวโสเภณีผู้เยาว์ <laughs> วิ่งกว่าเซ็กมูอีกมึง โอ้ยเฮีย ซาเฮียเดโอ้โห ไปยังไงเดี๋ยวกูไปยังไงเนี่ย พร้อมๆกับเพื่อนๆร่วมชาติทีมฝรั่งเศสอย่างคาริมเบนเซมาและซิดนีย์โกวูสองคนหลังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนก็ว่ากันไปแต่ วาฮิบายังให้อภัยฟรองโอ้โหปรบมือเลยและใช้ชีวิตอยู่กับเขาต่อไปเฮ้ย แต่เข้าใจแหละอันนี้อันนี้เที่ยวไงมันไม่ใช่จะบอกไม่ใช่นอกใจคงไม่ถูกนะแต่ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไปมันก็คือคำแก้ตัวของของของคนเจ้าชู้แต่มันเหมือนกับว่าสุดท้ายเรากินแล้วเราไม่ได้ผูกมัดกับใครคือเราไปซื้อแล้วเราก็จบซื้อแล้วก็จบแต่ว่าดีไหมแน่นอนแหละการนอกใจเมียไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วแต่ว่าซื้อแล้วจบเนี่ยเข้าใจนะต้องบอกก่อนว่าเออเราก็เข้าใจไม่ใช่ว่าดีหรอกแต่เราเข้าใจว่าเออซื้อแล้วจบจบสบายใจ คนนี้ไม่คิดไม่ฝันนะอันนี้ต้องบอกก่อนคนนี้คนที่จะพูดเนี่ยไม่คิดไม่ฝันจริงกองหน้าซ้ายคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เรียกว่าเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะคริสเตียโนโรนัลโดเมสซี่โอ้โหอะไรเงี้ยนี่คือนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่มากแต่คริสเตียโนโรนัลโดด้วยความเป็นหนึ่งในฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคคริสเตียโนโรนัลโดก็เลยมีผู้หญิงสวยๆดังๆล้อมรอบตลอดเวลาที่เคยเป็นข่าวด้วยก็มีทั้ง คิมคาเอ่อขออนุญาตคิมคาดาเชียเจนนิเฟอร์โลเปสและปาริสฮิลตันนางแบบสาวชาวรัสเซียอย่าง อีลีน่าเชคแฟนสาวของเขาในขณะนั้นก็อยากจะเชื่อว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่หวั่นไหวแต่ในที่สุดเธอก็บอกเลิกเขาหลังจากพบว่าเขาแอบส่งข้อความหาสาวอื่นอ้าวเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอฮิฮินั่นไง โชคดีนะที่จับได้แค่ตอนนี้แต่อย่างว่าแหละเขาก็รับไม่ได้เออกูจับว่าได้ว่าแฟนกูส่งข้อความให้คนอื่นดีกว่าที่กูจับได้ว่าแฟนกูไปสะบรึมตุ้มเฮียกับใครต่อใคร โอเคเข้าใจได้ กองหน้าตัวเป้า อองโตนี มาร์เซล เอ่อ อองโตนีนะจ๊ะ อดีตกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแต่งงานกับภรรยาสาวสวยเมลิน่า ดาคูส แต่เขาก็ยังนอกใจไปมีมาริดา เซมีบี ในปี สองพันสิบแปด และก่อนหน้านี้ อองโตนีก็เคยมีประวัตินอกใจภรรยาคนแรก ซาน เอ่อ ซามาธา เอลิน่า มามี เมลานี ดาคูส โอ้โห ชื่อยาวไปหมดนี่แหละ มันเป็นกงคำกงเกวียนเนาะ อืม เอามาดูคนสุดท้ายดีกว่า พอละ เลิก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 คนสุดท้ายมา กองหน้าขวาไลอันกิ๊ก ไลอันกิ๊กแต่งงานกับสเตซี่ในคุก เอ้ย ไม่ใช่ในคุกเข้าไป ไลอันกิ๊กแต่งงานกับสเตซี่ สเตซี่คุกในปี สองพันเจ็ด ได้ไม่นานนัก ข่าวเฉาเกี่ยวกับเขาก็ออกมาบอกว่าเขามีเพศ เขามีสัมพันธ์กับนาง เอ่อ นักแสดงเรียล เรียลลิตี้บิ๊กบราเธอร์ อีโมเจนโทมัส ซึ่งยังไม่จบเท่านั้นปี สองพันสิบห้า ไลอันออกมาขอโทษกับโรดี้กิ๊ก น้องชายของเขาที่แอบมีสัมพันธ์ลับๆกับนาตาคะนาตาชาเมียของน้องชายมาแปดปีแล้ว อื้อหือ ไม่มีอะไรจะพูดเลย รายงานข่าวว่านาตาชาไปทำแท้งลูกของไลอันก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกับโรดี้ด้วย โอ้โห ไม่รู้จะตบมือยังไงดีนะ แล้วก็สเตซี่ขอแลกทางกับไลอันตั้งปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ คนนี้สุดจริงว่ะ เอากับเมียน้องตัวเอง โอเค เป็นแปดแปดปีด้วยนะ สุดยอด อ้าว ไลอันกิ๊ก ก็ว่ากันไป แต่ว่าการเป็นนักคนเด่นคนดังชื่อเสียงดีขนาดนี้ ถ้าหากว่าสุดท้ายตัวเองถ้ามีหมัวหมองอะไรอย่างนี้ แล้วเคลียร์ตัวเองไม่ได้ถือว่ามีเรื่องที่เป็นเรื่องที่แย่เหมือนกันนะจ๊ะ อ่า ถ้าใครอยากเดินทางสายนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณก็ต้องประพฤติตัวให้ดีเหมือนกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนี่ยไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า